Minecraft แต่ผมมีแค่ครึ่งหัวใจ เป้าหมายของคลิปนี้คือการหา diamond หนึ่งเม็ดเริ่มเลย อย่างแรกเราเริ่มหาไม้กันก่อนละกัน โอเค ผมว่าไหนๆก็เจอหินตรงนี้ละ เดี๋ยวผมขุดหินตรงนี้เลยละกัน โอเค อาหาร เออ เราเอาอาหารไปทำไมวะ อ๋อ เอาให้วิ่งได้ก็พอ แต่ไม่ได้สำหรับฮิวนะครับ <laughs> ก็คือมีไว้กันเราวิ่งไม่ได้นั่นแหละ อุ้ยน้องเตาไม่มีอะไรเลย โอ้โห เวรกรรมนี่เราติดเกาะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว shipwreck Ruined portal อยู่ตรงนั้น creeper เริ่ม spawn แล้วครับ ไม่ดีแล้วอย่างนี้ โอเค มีชุดเกราะทองก็ไม่ได้ช่วยนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ chestplate นะเนี่ย อันนี้เป็นชุดผม <laughs> นี่มันทุ่ง sunflower เฮ้ย ตรงนั้นมัน Villager Outpost นี่นา ผมขึ้นไปมันจะไม่ยิงมาก่อนใช่ไหม โอเค ได้ Smithing Template ถามจริงนี่ของ rare หาขนาดนี้แต่ไม่มี diamond Oh no จะตายไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมโดดลงไป โอ้ โอ้ my god มันโอ้